สวัสดีครับเทพนะครับ อาจจะหายไปนานนะครับ เพราะว่าช่วง หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผม เล่นบทเป็นคนไร้บ้านอยู่ครับ เพราะว่าผมเพิ่งจบจากมหาลัยนะครับ ตอนช่วงเดือนพฤษภาแล้วก็หางานไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วนอกจากนี้เนี่ยอพาร์ตเมนต์ของผมเนี่ยก็ lease หมดนะครับ คือจะต้องต่อสัญญาประมาณปีละครั้งครับ ซึ่งจะต่ออีกปีหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ make sense ครับ เพราะว่าถ้าผมหางานไม่ได้ภายใน 3 เดือนเนี่ยจะต้องถูก deport ออกนอกประเทศนะครับ เพราะว่าสถานะของ F1 OPT เนี่ยสำหรับ อนุญาตให้นักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่หางานได้ในอเมริกาเนี่ยจะหมดอายุใน 90 วันถ้าเกิดหางานไม่ได้นะครับ ผมก็เลยอาศัยอยู่ตามโรงแรมมาเป็นเดือนแล้วครับ ก็เลยไม่ได้อัปโหลด VO หรืออะไรครับ เพราะว่าไม่สามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่มี PC ครับ แล้วก็เน็ตก็ห่วยมาก ก็เลยไม่อัปโหลดนะครับ แล้วในที่สุด หลังจากเป็น homeless มาเป็นเดือนแล้วครับ ก็สามารถจะหางานได้แล้วครับ แล้ววันนี้ผมก็จะทำการ ขนของนะครับที่เก็บไว้ที่ storage นะครับ เพื่อขนไปที่ใหม่ครับที่เพิ่งเช่าแล้ว ซึ่งอยู่เมืองข้างๆครับ โดยบริการที่ผมไปใช้วันนี้คือบริการ u-haul นะครับ ซึ่งเป็น service ในการย้ายของที่เป็นที่นิยมมากที่อเมริกาครับ คุณสามารถที่จะเช่ารถบรรทุกสำหรับขนของ สามารถเช่า storage สำหรับเก็บของพักไว้ก่อนได้ หรือแม้แต่ซื้อพวก supply นะครับ พวกกล่องกระดาษเทปอะไรเงี้ยที่จะใช้ขนของเนี่ยได้ด้วยครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็ เช่ารถบรรทุกนะครับ วันนี้ก็จะมา roleplay เป็นคนขับรถบรรทุกนะครับ นี่ก็เป็นรถบรรทุกที่ผมเช่ามาวันนี้ครับ ซึ่ง step ในการเช่านี่ คุณก็สามารถจะทำผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ครับ แต่ก็สามารถทำได้ครับ ถ้าเกิดแทบจะไม่ต้องคุยกับพนักงานเลยได้ครับพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้อ่านกดเว็บไซต์เป็นก็พอนะครับ ก็มาดูตัวรถบรรทุกกันนะครับ ก็รถบรรทุกที่ผม เลือกที่จะเช่าในวันนี้ก็เป็นรถบรรทุกขนาด10 ฟุตนะครับ ซึ่งก็ ใหญ่กว่ารถปิกอัพหน่อยนึงครับ ซึ่งก็จะมีกระบะมีเป็นกล่องเก็บของครับ สามารถใส่ของได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าของจะตกหล่นระหว่างทางนะครับ คุณสามารถจะเปิด ตัวกระบะหลังก็สามารถเก็บของได้ครับ โดยรถบรรทุกคันนี้ก็จะสามารถเก็บของได้ประมาณ อพาร์ตเมนต์1ห้องนอนนะครับ แต่ถ้าเกิด ใครที่ต้องการจะขนของมากหรือน้อยนี้ u-haul ก็จะมีบริการเช่ารถขนาดอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ หรือ นี่ก็เป็นรถบรรทุกขนาด 12 ฟุตนะครับ นี่รู้สึกว่าจะประมาณ 20 ฟุตมั้งครับ ไม่แน่ใจมั้งครับ หรือถ้าเกิดของไม่เยอะมากก็สามารถที่จะเช่าเป็นรถกระบะได้นะครับ หรือแม้แต่รถแวนนะครับ คันนั้นนะครับ ก็สามารถจะเช่าได้หรือแม้แต่เช่าเป็น กล่องเก็บของแล้วก็เอารถตัวเองลากไปก็ได้ครับถ้าเกิดของไม่เยอะมาก ก็ cargo ของ u-haul นะครับ มันจะมีวิธีเปิดปิดนะครับ ซึ่ง มันจะมีล็อกอยู่2ตัวนะครับคือ มี ล็อกอยู่ตำแหน่งนี้นะครับกับมีล็อกอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ คือตอนนี้คือเปิดอยู่ครับ unlock อยู่เวลาที่จะล็อกไปก็ต้องผลักตรงนี้มา แล้วก็ผลักนี้ลง เสร็จแล้วเราก็ผลักนี้แล้วก็จะล็อก ก็ล็อก ทำให้แบบ cargo มันจะไม่เปิดระหว่างวิ่งครับเวลาจะเปิดเนี่ยเวลาจะ unlock เราก็ต้องผลักนี้ขึ้น แล้วก็ผลักนี้กลับ มาตรงนี้แล้วก็จะล็อกกับอีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่า u-haul เนี่ย จะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ครับ เขาเวลาเขาให้มาครับมันไม่มีล็อกมาให้ครับก็คือถ้าเกิดใครก็ได้ใครเนี่ยเราจอดรถทิ้งไว้เนี่ยใครก็มาเปิดได้นะครับ ก็ค่อนข้างจะอันตรายครับก็มีข่าวเป็นครั้งคราวนะครับว่าจะมีพวกโจรเนี่ยที่จะจ้อง รถ u-haul ที่จอดทิ้งไว้ครับ ก็จะเปิดขโมยของไปมั่งบางข่าวนี่ขนาดว่า ทั้งครอบครัวนี่หมดตัวนะครับเพราะว่า u-haul เนี่ย มันก็เหมือนเป็น signboard นะครับเป็นป้ายบอกว่าของทั้งบ้านเราเนี่ยทั้งบ้านทั้งห้องเราเนี่ยอยู่ในรถคันนี้ แถมอยู่ในสภาพแบบแพ็คเรียบร้อยให้ด้วยเพราะงั้นเนี่ยโจรเนี่ย ขโมยไอ้ของในรถเนี่ยง่ายกว่าขึ้นบ้านเราเลยครับเพราะงั้นเนี่ยผมไม่แนะนำในการที่จะเช่ารถ u-haul วิ่งระยะทางเกิน1วันนะครับเพราะว่ามีเคสที่แบบ คนจอดรถ u-haul ทิ้งไว้ตามแบบโรงแรมนะครับระหว่างทางเงี้ยแล้วก็โดนขโมยของไปหรือไม่ก็บางทีขโมยไปทั้งรถเลยครับ เพราะงั้นก็ ควรจะเช่าระยะทางที่คิดว่าสามารถที่จะวิ่งถึงได้ภายใน1วันนะครับ ก็ ผมก็เช่า รถคันนี้ครับแล้ววันนี้ก็จะมาลงมือขับกันนะครับ ก็ คุณกุญแจครับได้ ก็หลังจากที่กด เช็คอินจากเว็บไซต์เสร็จแล้วครับก็ต้องเดินที่เคาน์เตอร์ครับแล้วก็ยื่น มือถือให้ดูก็ได้ครับแล้วก็เขาจะได้กุญแจมาครับ ครับก็ เป็นลำทูครับ อ๋อร้อนร้อนร้อน ครับก็วันนี้จะมาลองขับรถบรรทุกดูครับโลเพนะครับเป็นรถบรรทุกต้นครับรถบรรทุกเอ๊ะ อ๋ออยู่นี่ เริ่มมาก็หาที่คาดเข็มขัดไม่เจอแล้วครับเนี่ย รู้สึกเก้าอี้นี่จะไกลไปนิดนึงเอ๊ะขยับเก้าอี้ไงเนี่ย กระจกก็ อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่มีกระจกหลังนะครับ เพราะว่าเป็นรถบรรทุกนะครับ มันมองอะไรไม่เห็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีไอ้กล่องข้างหลังบัง แล้วก็เกียร์ เนี่ยเกียร์อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเกียร์นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ไม่มีเกียร์นะครับ ไม่มีเกียร์ตรงนี้เพราะเกียร์อยู่นี่ครับ เวลาขยับก็ต้องดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงยังไงวะ อ๋อ ดึงลง โอเค ก็จะมีสลักเกียร์อยู่ที่ตัวหน้าปัด ครับก็จะไปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้อง ไป เอาของนะครับ เพราะว่าผมเก็บของไว้อีก storage หนึ่งเพราะ storage นั้นเนี่ย มันไม่มีรถบรรทุกให้เช่านะครับ วันนี้ก็ มันมีคันใหญ่กว่าครับ ซึ่งไม่รู้จะเอามาทำไม ก็เลยต้องเช่าอีก storage หนึ่งแล้วขับไปอีก storage นะครับ อาจจะยากขึ้นอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเปิด โอเคครับเราเริ่มขับกันแล้วนะครับ มอง GPS ไม่เห็นเลยเว้ย ทางไหนวะเนี่ย ทางซ้าย โอเค ก็ขับค่อนข้างยากนะครับ มองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ ไอ้รถก็สั่นเหลือเกินสะเทือนพวงมาลัยก็ หมุนไม่ค่อยไปนะครับ หมุนไปรถมันไม่ค่อยไปครับ มันก็ รถบรรทุกครับ มันก็เพิ่งเคยขับเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าที่อเมริกามันยอมให้ คนมีใบขับขี่ธรรมดาขับรถบรรทุกได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือเราสามารถจะเช่ารถบรรทุกของ u-haul ได้ครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตใบขับขี่พิเศษนะครับ ใบขับขี่ธรรมดาก็พอแล้วนะครับ ก็ไม่รู้กันว่าทำไมเขาถึงยอมให้ จริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนรถธรรมดาป่ะ มันโคตรจะต่างกับรถยนต์ นี่ไม่รู้เลยวิ่งอยู่ในเลนป่ะเนี่ย ครับ <coughs> ผมก็ขับมาถึงที่ storage นะครับ ก็ขับมาได้ครับ รถไม่ชนนะครับ ก็ รอดตัวไปครับ <laughs> ไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมนะครับ ก็เบรกก็ค่อนข้างจะยากนะครับรถเบรกเราไม่ค่อยอยู่ครับ ก็ แค่จะกังวลหลายทีเหมือนกันเกือบไปหลายครั้ง ก็วิธีการ ใช้ storage ครับ ก็หลังจากที่เราทำการเช่า storage นะครับ เขาจะให้บัตรผ่านมานะครับ ซึ่งบัตรผ่านก็จะ ครับเขาก็จะให้บัตรผ่านมานะครับหลังจากที่เราเช่า storage ครับบัตรผ่านก็หน้าตาอย่างนี้ครับก็จะมีข้อมูลของการเช่าของเราแล้วก็ห้องนะครับโดยวิธีการใช้เนี่ยเราจะต้อง รูดบัตรนะครับขาตอนเข้าและตอนออกครับเพื่อทำการเช็คอินและเช็คเอาท์นะครับถ้าเกิดเราไม่ทำการรูดบัตรนะครับ หลังจากเราเปิด storage ห้องของเรานะครับ สัญญาณเตือนจะร้องนะครับ ก็ต้องเช็คอินก่อนนะครับไม่งั้นเปิดไปปุ๊บก็จะร้องเรียกรปภ.มาครับ แล้วตอนออกก็ต้องรูดอีกทีครับเพื่อจะเช็คเอาท์เพื่อจะ ไม่งั้นเดี๋ยวคนมาเปิดตอนที่เราไม่อยู่ครับของก็จะไม่มีสัญญาณเตือนครับเครื่องเช็คอินก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับก็เราก็จะสามารถรูด บัตรนะครับ กับเครื่องนะครับ ครับทำการเช็คอินแล้วนะครับ ครับหลังจากทำการเช็คอินเราก็สามารถจะเข้าไปใน storage นะครับแล้วก็เปิด ห้องที่เราเช่าไว้ได้นะครับโดยก็จะแบ่งห้องให้เช่านะเป็นห้องๆนะครับซึ่งจะมีขนาดต่างกันไปครับแล้วก็ค่าเช่าก็แล้วแต่นะครับ ครับส่วนในของผมก็จะ เช่าอยู่นะครับ ห้องที่เบอร์11895ครับ ครับเจอแล้วครับห้อง1895นะครับ นี่นะครับ ซึ่งผมก็ใส่กุญแจไว้ครับก็ทำการ ไขกุญแจออกก่อน ครับ กุญแจแล้วก็ จะเปิดล็อกได้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา เห็นของที่เก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็ทำการขนของนะครับเพื่อเป็นงานหนักขนของขึ้นรถบรรทุกนะครับครับด้วยเวทมนต์ของการตัดต่อนะครับเราก็ เคลียร์ของออกจากu-haulหมดแล้วนะครับเหลือแต่ห้องว่างๆนะครับ ครับ เวทมนต์นะครับเหมือนว่าการแบกของยกของขึ้นรถบรรทุก1ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้นนะครับเหงื่อซกนี่เป็นภาพลวงตาครับเป็น CG นะครับ ก็หลังจากที่ เรา ขนของออกหมดแล้วครับเราก็ทำการปิดประตูu-haulนะครับ เจอพอเรา แล้วก็ ล็อกนะครับ ก็ไม่ล็อกครับแค่ ใส่กรไว้เฉยครับแล้วก็หลังจากนี้เราก็ สามารถที่จะไปที่เว็บไซต์นะครับ ขอเช็คเอาท์นะครับเราก็จะจ่ายตัง ค่าเช่าครับตามจำนวนวันที่ เรา จองไว้ครับใช้งานไป ก็เรียบร้อยแล้วครับการขนของและใช้งาน ของ Public Storage นะครับแล้วก็ออก ได้เวลาขับรถไปเมืองใหม่แล้วครับครับก็ เราก็ไปลุยบนไฮเวย์กันต่อนะครับ <laughs> หวังว่าจะไปถึงอย่างปลอดภัยนะครับ นะครับ ต่อไปก็เป็นการขับรถ ไปที่อีกเมืองนึงครับ เราจะขับผ่านไฮเวย์กัน ก็ ครับแต่เวลาออกเดินทางไปรถ ไปไงวะ เฮ้ยไปไงวะ <laughs> เฮ้ยลืม set GPS ครับลืมเซ็ตขอเวลานิดนึง set GPS โอเค ไปไงวะโอเค สักขวา ครับตอนนี้ผมก็ สามารถจะขนของ ลงจาก รถบรรทุก u-haul ครับแล้วก็เอามาลงที่ห้องที่ผมเช่าใหม่ได้แล้วครับก็ เกือบตายครับเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยเพราะว่าไอ้ อพาร์ตเมนต์เนี่ยครับมันไม่มีลิฟต์นะครับแล้วห้องที่ผมได้ก็อยู่ชั้น3นะครับต้องพยายามแบกของทีละชิ้น ขึ้นมา ขึ้นบันไดทีละชั้นบนชั้น3นะครับประมาณสัก 20-30 รอบได้ ใกล้ตายแล้วเนี่ย เหนื่อยสุดๆ แต่ก็แล้วต้องทำเวลาด้วยครับเพราะว่า ผมแบบ ตอนแรกผมคิดว่าแบบเผื่อเวลาไว้เยอะพอแล้วเช่ารถตั้ง8ชั่วโมงโอ้ยทันอยู่แล้วครับแบบชั่วโมงนึงถึงอีกชั่วโมงนึงกลับแล้วแบบโหลดของขึ้นรถชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวโหลดลงก็คงสัก 2-3 ชั่วโมงน่าได้ละ ใช้ไปทั้งหมด5ชั่วโมงนะครับนี่คือแบบใช้กำลังแบบจนถึงนาทีสุดท้ายเนี่ยเหลือแค่ประมาณสัก5นาทีเนี่ยจะต้องรีบบึ่งรถกลับไปส่งนะครับไม่งั้นจะส่งไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> แบบใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการขนของขึ้นมาที่ห้องได้เหนื่อยมากๆ แต่ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ขากลับเดี๋ยวผมจะโชว์ว่าแบบมันจะต้องวิธีคืนรถทำไงครับ แล้วจริงๆตอนขามาเนี่ยครับ ตอนอย่างที่ผมบอกไว้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ครับว่าเราจะต้อง รูดบัตรนะครับในการขาเข้าขาออกเช็คอินเช็คเอาท์ครับกับ storage ครับตอนออกผมลืมรูดครับ <laughs> แต่ว่า storage ไม่มีของเหลือแล้ว คายมันเปิด แบบไม่มีสัญญาณเตือนก็คงไม่เป็นไรแล้วมั้งช่างมันเถอะเนอะเนอะ นิดหน่อย ก็ <laughs> พูดเองแล้วก็ลืมเองก็นั่นแหละครับเดี๋ยวผมต้องรีบขับรถกลับแล้วบึ่งรถกลับภายใน5นาทีนี้ ครับขอบคุณมากครับ ครับก็ขับกลับมาถึงแล้วครับตอนนี้เหลือเวลาอีก4นาทีนะครับจะหมดเวลาที่จะต้อง return รถแล้วครับกำลังพยายาม login เว็บไซต์เพื่อจะทำการ self return นะครับซึ่งในวิธีการ self return เนี่ยเราจะต้อง เช็คหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสภาพรถต้องถ่ายรูปรถแล้วก็ต้องเช็คน้ำมันนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็เติมน้ำมันแล้วครับ ก็เราเติมไปเกินเยอะนะครับจริงๆ เพราะว่ามิเตอร์เนี่ยมันวิ่งช้านะครับ ก็เลย เติมช้าได้เติมเกินไป น่าจะหลายหลายดอล แต่ก็ช่างมันแล้วกันครับก็สัก 4-5 ดอลก็ปล่อยไป หลังจากทำการ ล็อกอินนะครับเราต้องทำการใส่ เลขไมล์ ว่ารถเราวิ่งไปกี่ไมล์นะครับ เราใส่เลขไมล์ปัจจุบัน ไมล์ เตอร์ไมล์ของเรา 87,174 ไมล์ แล้วก็ fuel level นี่ก็ประมาณ ตอนนี้แรกได้ 4% แล้วถ่ายรูป แดดแรงเหลือเกินถ่ายรูป ก็ Hello the lights ครับ bad can't see well โอเค อ่ะก็หลังจากที่เรา อย่างที่กดเว็บให้ดูครับว่าเราต้องถ่ายรูปนะครับ ข้างในรถข้างหน้ารถข้างหลังรถข้างใน โกดังรถอะไรเงี้ยครับจนหมดเรียบร้อยเนี่ยเช็คไมล์กับน้ำมันนะครับว่าคืนน้ำมันครบหรือเปล่าคือ ไอ้น้ำมันนี่เป็นปัญหามากเลยครับเพราะว่า มันจะมีบอกครับว่าเริ่มมาน้ำมันเท่าไหร่แล้วต้องคืนน้ำมันอย่างต่ำเท่านั้นนะครับคืนเกินนิดหน่อยได้ครับแต่ว่าอย่างน้อยเท่านั้นครับและไอ้เกณฑ์น้ำมันเนี่ยมันขึ้นช้าครับเพราะงั้นคนส่วนมากก็จะ เติมน้ำมันเกินนะครับ ก็หลังจากเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็ กดที่เว็บเรียบร้อย thank you เสร็จขึ้นเราก็ต้องทำการคืนกุญแจครับโดยเราก็เอากุญแจเนี่ย ไปใส่ในตู้นะครับมีตู้ให้หยอดนะครับ นี่ก็นี่ครับก็เป็นตู้สำหรับ คืนกุญแจนะครับก็เปิดตู้ครับแล้วก็หยอด กุญแจ แล้วเราก็เรียบร้อยครับจบครับคืนรถเรียบร้อยดัน เสร็จ สุดท้ายนี้ผมก็จะขอสรุปนะครับว่าการจะเช่ารถ U-Haul นะครับคุณจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับแล้วมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกที่สุดนะครับก็คือต้องมีใบขับขี่นะครับแล้วก็ต้องมี skill ในการขับรถได้ครับเพราะว่ารถเนี่ยมันใหญ่ ใหญ่กว่ารถเก๋งเยอะนะครับใหญ่กว่าเยอะมากขนาดว่าผมขึ้นมานั่งขับเนี่ยครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถตอนผมขับรถอยู่เนี่ยตัวรถเนี่ยอยู่ในเลนหรือเปล่านะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมองข้างหลังเห็นได้ง่ายๆครับคุณจะมองเห็นรถข้างหลังนี่ก็มองจากกระจกข้างครับตอนที่ไปรับกุญแจนะครับ อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับถ้าคุณไม่มีเพื่อนที่รู้จักนะครับที่พร้อมจะได้รับการติดต่อทันทีนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปขอรับกุญแจเนี่ยเขาจะขอครับเบอร์ติดต่อนะครับแล้วเขาจะไปโทรแล้วเขาจะโทรหาตอนนั้นเลยนะครับ แล้ว อีกฝั่งเนี่ยที่รับโทรศัพท์เนี่ยจะต้องทำการยืนยันนะครับว่าคุณเนี่ยมีคนชื่อนี้จริงๆครับเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยครับ รถบรรทุก10ฟุตที่ผมเช่านะครับค่าเช่า วันละแค่20ดอลลาร์เท่านั้นเองครับสมมุติว่าคุณต้องการจะเช่าเกิน1วันนะครับซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ จะเพิ่มขึ้นแค่มันแค่10-15ดอลลาร์ต่อวันแค่นี้เองครับ ซึ่งถูกมากครับเทียบกับเช่ารถเก๋งธรรมดาครับ มาตรฐานเนี่ยสมมุติคุณเช่ารถโตโยต้าโคโรล่าเนี่ยขั้นต่ำก็ประมาณ 40-50 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ เหตุผลเพราะว่า U-Haul เนี่ยไม่ได้คิดค่าเช่าไม่คิดค่าใช้จ่ายหลักจากค่าเช่ารถนะครับหลักๆเนี่ยเขาคิดค่าเสื่อมสภาพนะครับ รถบรรทุกขนาด10ฟุตที่ผมเช่านะครับคิดค่าเสื่อมสภาพนะครับ1ดอลลาร์ต่อไมล์นะครับ ผมก็วิ่งไปหมด70ไมล์ครับก็มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้มา70ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีค่าน้ำมันครับ ช่วงนี้นะครับประมาณแค่3ดอลลาร์กว่าๆต่อแกลลอนครับ และไอ้เกน้ำมันของไอ้รถบรรทุกเนี่ยมันเป็นปัญหามากครับ เพราะว่าเกน้ำมันวิ่งช้ามากตอนคุณรับรถไปครับมีน้ำมันเท่าไหร่ครับคุณต้องเติมกลับมาครับอย่างต่ำเท่านั้นนะครับไม่งั้นเขาจะคิดค่าปรับ โดยค่าปรับเนี่ยรู้สึกว่าประมาณ8ดอลลาร์ต่อแกลลอนครับ ปกติน้ำมันของ U-Haul นี่มันกวนประสาทมากครับน้ำมันมันมาไม่เต็มถังมันมาไม่เต็มถังนะครับ ปกติแบบมันน้ำมันมาประมาณแบบ ครึ่งถังมั่ง ประมาณแบบ 60% ถังมั่ง 70% ถังมั่งแบบมั่วๆมันขึ้นกับคนก่อนหน้ามันเติมเท่าไหร่ครับ ก็ควรจะคำนวณนะครับ ว่าจะเติมกี่แกลลอนนะครับก่อนที่จะเติมลงไปครับ ค่าน้ำมันเนี่ยผมวิ่งไป70ไมล์มันควรจะใช้ประมาณแค่6แกลลอนครับผมเติมประมาณ9แกลลอนมัน เสียเพิ่มไปประมาณ30กว่าดอลลาร์ ก็คำนวณแล้วก็เสียค่า ใช้จ่ายเนี่ยก็ใช้ค่าเช่า20ดอลลาร์ แล้วก็ค่าใช้ทาง70ดอลลาร์70ดอลลาร์ครับแล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ยเสียไปประมาณ30ดอลลาร์รวมๆแล้ววันนี้ก็120ดอลลาร์ครับ ตอนที่เราเช่าครับมันจะถามว่าเราอยากได้ประกันด้วยครับ ถ้ากลัวก็ควรต้องจ่ายค่าประกันครับประมาณ15ดอลลาร์ต่อวันนะครับ ก็ นั่นแหละครับก็เพิ่มอีกครับเท่าไหร่ละ135ดอลลาร์ <laughs> แล้วโดน tax มี tax อยู่ประมาณ 7% ก็อีกประมาณสัก10ดอลลาร์145ดอลลาร์นะครับ ก็รวมๆก็ค่าเช่าประมาณนี้ครับ โดยค่าเช่าคือ ค่าเช่าเนี่ยเป็นวันนะครับคุณสามารถจะเช่าในแบบ ร้านมันเปิดมัน 8-9 โมงเช้าครับแล้วเมื่อคืนตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยทั้งวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเพราะว่านับเป็นวันแล้วนับตามระยะทางที่วิ่งนะครับ ก็จริงๆตอนเช้าก็คิดว่าโอ้ยเหลือเฟือ8ชั่วโมง <laughs> แล้วขับก็ขับแป๊บเดียวครับแต่ว่าแบบขนของเนี่ยแบบเกือบตาย ขน จริงๆเนี่ยที่หน้าเว็บ U-Haul เนี่ยถ้าคุณไม่อยากจะขนของเองครับคุณสามารถจ้างคนขนของจากหน้าเว็บด้วยครับมันจะไปจ้างกับ พวกแบบ third party ให้ครับซึ่งค่าจ้างเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะประมาณ2ชั่วโมง100ดอลลาร์นะครับก็ นั่นแหละครับก็เป็นค่าใช้จ่ายคุณต้องเตรียมนะครับถามว่า100เท่าไหร่นะ135ดอลลาร์140 50ดอลลาร์เนี่ยมัน ถูกหรือแพงถ้าเทียบกับจ้างแบบบริษัทขนของแบบ full size ที่มาพร้อมกับรถบรรทุกแล้ว คนขับอะไรเงี้ยครับบอกก่อนนะครับว่าถูกกว่าเยอะมากครับเพราะว่าไอ้พวกบริษัท คุณสามารถที่จะเช่าแบบบริษัทกับย้ายบ้านนะครับมันจะมาพร้อมรถบรรทุกแล้วมีคนของคนขับมาให้ครับซึ่งเขาจะทำทุกอย่างให้หมดเลยครับตั้งแต่เริ่มแพ็คของ แล้วก็เอาของขึ้นรถบรรทุกแล้วก็เอา ของเนี่ยไปส่งนะครับ ซึ่ง ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันแพงมากครับโดย ไอ้เว็บพวกนี้ครับและส่วนมากเนี่ยเป็นแบบเป็นธุรกิจขึ้นชื่อนะครับเพราะแม่งโดนเก็บตังค์ครับแพงกว่า quote ที่แม่งบอกนะครับตอนแรกครับก่อนจะจ้างครับ3เท่าโดยเฉลี่ยนะครับคือ ถ้าคุณจะใช้บริการพวกนี้ครับคุณก็ไปหน้าเว็บครับแล้วคุณก็บอกว่าคุณจะมีของประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วขนจากไหนไปไหนเนี่ยมันจะให้ quote มาครับว่าแบบราคาจะประมาณเท่าไหร่ครับซึ่งไอ้ราคาที่ให้มาเนี่ยครับมันต่ำกว่าความเป็นจริงเสมอครับต่ำกว่ามากๆด้วยสมมติเป็น quote มาประมาณแบบ$400อะไรเงี้ย คุณเห็นเลขเท่าไหร่นะ คุณเตรียมตังค์ไว้3เท่าของเลขนั้น <laughs> รับรองมันเข้าใกล้เลขนั้นแน่นอนเคยโดนมาแล้ว แถวนี้เนี่ยแถวอเมริกาเนี่ย ค่าจ้างมันแพงมากครับอะไรที่ทำได้เนี่ยทำได้เองครับส่วนมากคนทำเองนะครับเป็นแบบถึงได้มี culture DIY ครับมันไม่ใช่แบบ DIY แล้วมันดูเท่หรือมันดูเก๋นะครับมันประหยัดตังค์ครับ เพราะว่า จ้างคนไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันจะราคาเวอร์มากๆประเภทแบบ ผมย้ายมาอย่างเงี้ยต้องซื้อแบบเฟอร์นิเจอร์มาผมก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบ พวกแบบสำเร็จรูปอะไรเงี้ยที่มาเป็นชิ้นส่วนอะไรเงี้ยซื้อจากอเมซอนเนี่ยมันจะมาเป็นกล่องแล้วคุณต้องมาทำประกอบ ขันน็อตต่อไม้อะไรเงี้ยประเภทแบบ มันก็มีบริการครับหน้าเว็บคุณสามารถซื้อได้ให้คนมาช่วยต่อเฟอร์นิเจอร์ต่อโต๊ะเนี่ยเขาแค่แบบ ซื้อแบบโต๊ะเซ็ตนะ โต๊ะเซ็ตเนี่ยที่ จริงๆนั่นนั่งอยู่ที่โต๊ะเซ็ต <laughs> ที่ซื้อมาโต๊ะเซ็ตแม่งราคาประมาณสัก$200ครับค่าต่อตั้ง$300ใครบ้าเปล่าโอ้โห ก็น่าครับต่อเองไหมครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับอาจจะมีแบบบ่นๆนอกเรื่องไปตอนท้ายนิดหน่อยครับก็ขอบคุณรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับถ้าเกิด สนใจเรื่องอะไรเกี่ยวกับอเมริกาครับเนี่ยผมก็เพิ่งได้งานเหมือนกันก็มีถ้าคุณสนใจอยากรู้ว่าแบบ สมัครงานที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยวีซ่าทำอะไรเงี้ยแล้วมีปัญหาไงบ้างเนี่ยก็สามารถจะคอมเมนต์ได้ที่ข้างใต้คลิปนะครับมีหัวข้ออะไรที่อยากจะรู้เนี่ยผมก็ จะมานั่งคุย บอกเพื่อนๆให้นะครับ ซึ่งบางอย่างเนี่ยผมก็เจอประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันแบบเยอะมากเฮ้ยแบบแม่งเป็นงี้เหรอวะโอ้โห <laughs> หลายอย่างมาก